เป็นไง สวยมาก โอ้ สวยจังเลย ดูดิ วิวภูเขาสวยจริง โอเคไหมมองกล้องหน่อย อ่ะโบกมือบ๊ายบาย สวยนะ ดูดิโอ้ภูเขา สวยมาก <laughs> กัปตันเลย
มันไม่สูง
นี่ป้าถ่ายรอบๆไป แล้วก็เอาไปลง YouTube ตุน ป้าจะไปลง YouTube นะ นี่เป็นไง สุดยอดไหม